หน่อย
สวัสดีครับเพชรไดม่อน ช.ห้าพยัคฆ์
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เจ็ดวันครับ
ไม่มาซ้อมน้อย
ครับ
มาแทนหรือว่าไง
เพิ่งรู้ตัวได้สอง
เออเพราะวันนั้นเรายังมาเป็นพี่เลี้ยงอยู่เลยเขาเพิ่งแจ้งไป
ครับ ครับ
แต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ชอห้าพยัคฆ์เลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
เพชรส่วนสีมีเด็ดพยัคฆ์
อ่าก็พวกพี่ๆน้องในค่ายยืดกันตอนนี้ม่อนอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบสี่สี่สิบห้า
ม วยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอพยัคฆ์ทักษิณเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
เคยชนะเขามาด้วยนานยังประมาณ
ปีสองปีแล้ว
อ๋อเขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
แล้ววางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์เลย
อ่ามีอะไรก็เดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเนาะแต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
เร็วกว่า
เป็นไงต่อยที่
อ้อมน้อยครับ
เออเป็นไงวันนั้น แพ้น็อกเลยใช่ป่ะ
ครับ
เป็นเพราะอะไรวันนั้นไม่ร่างกายไม่ดีเหรอ
ครับไม่มีแรง
มันอยู่ดีไม่มีแรงเลยวันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
วันนั้นต่อยสี่สิบเอ็ดครับ
สี่เวทวันนี้ต่อยที่
สี่สิบสองครับ
สี่สองเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ได้แล้วครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ไม่ได้คุมครับ
ปล่อยเลยนะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมนะทำเต็มที่ที่สุด
วันนี้ อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ